สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ เป็นการบรรยาย หลักธรรมะ เพื่อนำไปใช้ในการฝึกจิต ปฏิบัติกรรมฐานนะครับของผมอาจารย์ลอยหล้าชิดเดชะ เป็นตอนที่ 25 เนื้อหาการบรรยายวันนี้เป็น เรื่องของจิตในจิต ตอนที่ 5 นะครับ เป็นตอนสุดท้ายของ การบรรยายเรื่องจิตในจิตในหมวดของสติปัฏฐาน4วันที่บันทึก วิดีโอนี้เป็น วันที่ 13 มีนาคม 2564 ครับ ตอนที่แล้ว นะครับได้อธิบายเรื่องของจิตในจิต ต่อเนื่องกันมานะครับ 4 ตอน ซึ่งสาระส่วนใหญ่ จะอธิบายให้เข้าใจในเรื่องของ ราคะโทสะโมหะนะครับโดยขยายความอย่างละเอียดชัดเจนนะครับ ซึ่งราคะโทสะโมหะนี้เนี่ย เรียกว่าเป็น อกุศลมูล ครับ3ประการเป็นฐาน ที่สำคัญ ของจิตของทุกคนนะครับอาจจะส่งผลในชีวิต ประจำวันแล้วก็ส่งผลกับเรื่องของการปฏิบัติธรรมและส่งผลในเรื่องของ กรรมหรือบุญที่จะ ส่งต่อไปในภพภูมิต่อไปของแต่ละท่านนะครับหรือของจิตแต่ละดวง ในตอนนี้ก็จะอธิบาย เรื่องของจิตในจิตต่อนะครับใน อีก10อย่างที่เหลือนะครับ เรื่อง จิตมีราคะก็รู้จิตมีโทสะก็รู้นะครับจิตมีโมหะก็รู้หรือจิตไม่มีราคะก็รู้จิตไม่มีโทสะก็รู้ จิตไม่มีโมหะก็รู้นั้นเนี่ย ที่กล่าวว่าเป็นอกุศลมูลนะครับสิ่งที่ตรงกันข้ามก็คือกุศลมูลนะครับก็คือสิ่งที่ พื้นฐานที่เป็น จิตในสิ่งที่บริสุทธิ์ จิตที่ดีนะครับ ก็จะเป็นอโลภะนะครับอโทสะอโมหะ อโลภะ เป็นเหตุแห่งทานนะครับจะให้มี โภคทรัพย์สมบัติทั้งหลายนะครับอโทสะ เป็นเหตุแห่งศีลนะ จะทำให้เรามีเพื่อนฝูงมีญาติมิตรมีบริวารทั้งหลายชื่นชมเป็นที่เคารพรักใคร่ของผู้คนทั่วไปนะครับอโมหะเป็นเหตุแห่งภาวนานะครับ จะเป็น ฐาน ที่จะทำให้เราปฏิบัติตน เพื่อสำเร็จหลุดพ้นได้นะครับจะทำให้เราหลุดหลงกับอวิชชาทั้งหลายนะครับ อันนำจิตสู่การปฏิบัติที่ถูกต้องและสูงขึ้นไปตามลำดับ ใน วันนี้นะครับจะบรรยายในเรื่องของจิตอีก10ชนิดที่เหลือนะครับ คู่ต่อไปก็จะเป็นจิตหดหู่กับจิตฟุ้งซ่านนะครับ จิตหดหู่เนี่ย จะหมายถึงอะไรก็หมายถึงจิตที่ไม่มีความแจ่มใสนะครับ จิตที่ไม่เบิกบานจิตที่มีอาการของการซึมการเศร้านะครับ อาการผิดหวังทั้งหลายนะครับรวมถึงอาการง่วงเหงาหาวนอนอาการมึนชาหรือสมองตื้อนะครับคิดอะไรไม่ออก นะครับ ส่วนจิตฟุ้งซ่านนั้นเนี่ย ก็จะหมายถึงอารมณ์จิตที่มีลักษณะมีความเลื่อนลอยนะครับ คิดเรื่อง ไร้สาระต่างๆไปเรื่อยเปื่อยนะครับ โดยไม่มีจุดหมายหรือจิตร้อนรนกระสับกระส่าย การนำสิ่งที่ผ่านมาแล้วนะครับในอดีต มาคิดทบทวนย้ำคิดย้ำทำนะครับแล้วก็ คิดต่อไปนะครับว่าเราไม่น่าทำสิ่งนั้นเลยเราไม่น่าทำสิ่งนี้เลยนะครับ ซึ่งในทางปฏิบัติแล้วมันสิ่งที่ผ่านมาแล้วเราไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขได้นะครับ เรามีแต่ที่จะต้องชำระ อารมณ์พวกนี้ให้หมดสิ้นไปโดยนำหลักของไตรลักษณ์มาสอนว่า สิ่งที่ผ่านมานั้นเนี่ย ถึงแม้มันจะผ่านมาแล้วก็ตามนะครับถ้าเราไปมัวหลงไปพะวงไปยึดไปคิดมันนะครับก็จะทำให้เราเกิดความทุกข์นะครับซึ่งสุดท้ายแล้วสิ่งพวกนี้มันก็เป็นอนัตตา นะครับเราอาจจะ กำจัดโดย ใช้นำตรัยลักษณ์มาสอนนะครับถ้ามันกำจัดไม่ได้สิ่งพวกนี้มันจะฝังติดตัวไปในภพต่อไปนะครับ เราอาจจะฟุ้งไปเรื่อยนะครับในอยากทำนู่นอยากทำนี่อยากได้นู่นอยากได้นี่นะครับ ฟุ้งซ่านในเรื่องอนาคตที่ยังไม่ได้เกิดขึ้นหรืออยากจะเป็นอย่างนู้นอยากจะเป็นอย่างนี้นะครับ อยากจะ มีความสำเร็จหรือ ฟุ้งซ่านในเรื่องของ ทั้งความสำเร็จและไม่สำเร็จในโลกธรรม8นะครับ ฟุ้งซ่านในเรื่องของการมีลาภ ฟุ้งซ่าน เมื่อเสื่อมลาภนะครับ ฟุ้งซ่านเรื่องของการมียศอยากมียศอยากมีตำแหน่งนะครับ แล้วก็เมื่อไม่ได้ก็ผิดหวังก็มีอาการฟุ้งซ่านต่อไปนะครับ มีสุขก็มีความฟุ้งซ่านนะครับบางคนมีทุกข์ก็มีความฟุ้งซ่านนะครับจิตจะกังวล วิตกไปเรื่อยเปื่อยนะครับ มีสรรเสริญได้รับการชื่นชมก็ ฟุ้งซ่านคิด นะครับเมื่อได้รับการนินทาก็นำมาคิดนะครับในโลกธรรม8ทั้งหลายนะครับ ฟุ้งซ่านจากความคาดหวังหรือความสมหวังจากสิ่งทั้งหลายนะครับ จากความปรารถนาในวัตถุกามทั้งหลาย นะครับ จากสิ่งที่ ปรารถนาเมื่อไม่สำเร็จก็เปลี่ยนเป็นโทสะนะครับ หรือฟุ้งซ่านจากความหลงในอวิชชาทั้งหลายอันเกิดจากโมหะนะครับ เมื่อไม่สมหวังก็จะส่งผลให้จิตหดหู่นะครับอาการของจิตหดหู่กับจิตฟุ้งซ่านนี่จึงจับมาคู่กันนะครับให้พิจารณา ดูทั้งสองอย่างไปพร้อมกันได้นะครับ การดูจิตเนี่ยไม่ได้หมายความว่า อาการของจิตเนี่ยจะเกิดครบทุกอย่างนะครับให้สังเกตดูว่าถ้าปรากฏสิ่งใดชัดเจนก็ ให้รับรู้ในสิ่งนั้นแล้วดูว่าอาการจิตนั้นเป็นอาการประเภทใดนะครับในทั้งหมด16อย่าง นะครับที่จะกล่าวถึงตั้งแต่ตอนที่แล้วรวมถึงตอนนี้นะครับ สิ่งหนึ่งที่ เราฟุ้งซ่านกันนะครับเช่นเราจะเกิดอาการ วิตกหรือ อาการกลัวนะครับโดยเฉพาะผู้ปฏิบัติธรรมนะครับ ถ้าท่านถูก กำหนดให้ท่านอยู่ในสถานที่ที่เงียบสงัดอยู่คนเดียวนะครับ ท่านที่คุ้นชินกับสิ่งแวดล้อมที่มี เพื่อนฝูงนะครับมีสถานที่ที่เป็นของเรา เมื่อเราไปฝึกไปปฏิบัติตามสถานที่ที่เป็นที่สัปปายะต่างๆเนี่ย ส่วนใหญ่มักจะเกิดอาการกลัวนะครับ อาการกลัวเนี่ย ความจริง สิ่งทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นดวงจิตใดก็ตามถ้าเราสังเกตนะครับ ส่วนใหญ่อาการกลัวเนี่ย มันอาจจะมากระทบทางตาทางหู ทางจมูกก็ได้นะครับ ก็คือเรามองเห็นนะครับหรือเราได้ยินเสียงหรือเราได้กลิ่น นะครับหรือมีการสัมผัสที่ตัวเรานะครับ เช่นเรากลัวอากาศธาตุทั้งหลายที่เป็นวิญญาณทั้งหลายนะครับหรือ เรา กลัวเรื่องของสัตว์ทั้งหลาย ความจริงรูปร่างภายนอกหรือ ผัสสะที่เรารับรู้เนี่ย ไม่ได้เป็นสิ่งที่น่ากลัวนะครับแต่สิ่งที่น่ากลัวนั้นคือดวงจิต ที่ยึดครองร่างกายหรือว่าดวงจิตนะครับของคนหรือสัตว์ต่างหากเป็นสิ่งที่น่ากลัวแต่รูปร่างภายนอกนั้นไม่ได้เป็นสิ่งที่น่ากลัวนะครับ ร่างกายของคนหรือสัตว์นั้นล้วนมาจากธาตุสี่ ที่มารวมตัวกันเป็นอวัยวะและส่วนต่างๆนะครับ ถ้าเราพิจารณาในลักษณะนี้เนี่ยว่าทุกอย่างมาจากธาตุสี่นะครับ รวมถึงอากาศธาตุทั้งหลายที่ตายไปแล้วนะครับก็เคยมีธาตุสี่มานะครับตายไปแล้วก็ยังมีสภาวะของการเป็นธาตุสี่เหมือนกันแต่เกาะตัวกันอยู่อย่างหลวมๆนะครับ การพิจารณาโดยอาศัยการพิจารณาเช่นนี้เนี่ยคือ แยกธาตุแยกขันธ์ของสรรพสัตว์ทั้งหลายนะครับ ท่านก็จะลดอาการกลัวได้นะครับโดยเฉพาะถ้าท่านไปปฏิบัติในที่ที่เป็นที่สัปปายะในสถานที่ที่ อยู่ในป่าในเขานะครับ ท่านอาจจะไป กลัวเสือกลัวงูกลัวช้างกลัวหมีกลัว สัตว์ร้ายทั้งหลายนะครับ งั้นถ้าท่านพิจารณาโดยนำหลักของ ธาตุสี่เนี่ยนะครับเรียกว่าแยกธาตุแยกขันธ์นี้แล้วเนี่ย ท่านจะ ลดอาการปรุงแต่งของจิตได้นะครับที่จิตทั่วไปเนี่ยจะวิตกคิดจินตนาการฟุ้งซ่านไปนะครับ อันจะส่งผลให้กระแสความกลัวนั้นเพิ่มมากขึ้นนะครับเกิดการฟุ้งซ่านมากขึ้นนะครับเกิดความทุกข์มากขึ้น จนความคิดเหล่านี้นะเป็นข้าศึกต่อการปฏิบัติธรรมทำให้จิตท่านขาดความสงบ จนเกิดเป็นสมาธิได้นะครับ การบริกรรมโดยใช้คำภาวนาพุทโธหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับ จะเป็นที่ยึดเกาะ ของจิตได้ดีนะครับหากอยู่ในสภาวะของความกลัวนะครับ เป็นการเรียกสติให้กลับมาเข้มแข็งจากนั้นความกลัวก็จะหมดไปเมื่อความกลัวหมดไปก็จะเกิดความกล้าหาญตามมาแทนนะครับ ผมเคยไปปฏิบัติธรรมถือศีลอยู่บนเขา ที่ แถวเชียงใหม่อยู่ครั้งหนึ่งนะครับ สถานที่ที่ไปนั้นก็ไม่ได้มี ไฟนะครับตอนกลางคืนก็ จะไม่มีไฟต้องใช้ไฟฉายแทนนะครับ พอคืนแรกที่ไปตอนที่ไปฝึกนั้นก็ไปกับ พระ อีกรูปหนึ่งนะครับ พอเราปิดไฟเริ่มนั่งสมาธินะก็จะมี เสียงเหมือนสัตว์ตัวใหญ่ๆนะครับ กระโดดขึ้นมาบนหลังคาเสียงดังสนั่นเลยนะครับ ซึ่งณเวลานั้นก็คือจิตเราก็ ไม่ได้เกิดความกลัวแต่เกิดความ สะดุ้งนะครับ ตกใจนิดนึงเพราะเราอยู่ในสถานที่ปิดก็คิดว่าคงไม่มีสิ่งใดเข้ามาได้นะครับ แต่ถ้าท่านอยู่คนเดียวหรือท่านที่ไม่ได้มีฐานของสติที่เข้มแข็งเชื่อว่าอาจจะขาดสติได้นะครับ พอคืนที่สองก็ได้ยินเสียงอีกเช่นกันนะครับแต่คราวนี้จากบนหลังคา ก็วิ่งไต่ลงมาที่ใต้ ฝ้าเพดานใต้กระเบื้องนะครับวิ่งเหมือนพยายามจะหาทางลงมาข้างล่างนะครับ ก็ถ้าจิตเราควบคุมไม่ได้นะครับเราขาดสติก็อาจจะทำให้จิตเตลิดหรือ ที่ บางคนคือ ขาดสติแล้วก็ถึงขั้นเสียสติได้นะครับเพราะการไปอยู่ในป่าในเขานั้น สติเป็นตัวสำคัญนะครับ เพราะความจริงจิตของคนก็ตามของสัตว์ก็ตามหรือดวงจิตที่เป็นอากาศธาตุก็ตามเนี่ยมันก็ ถ้ายังไม่ได้ถูกชำระกิเลสก็จะเหมือนกันนะครับคือมีทั้งราคะมีทั้งโทสะมีทั้งโมหะเหมือนกันนะครับ แต่จิตของสัตว์อาจจะมีความหยาบกว่านะครับ เนื่องจากว่าเขา ขาดการปรุงแต่งนะครับแล้วก็สติของเขามีกำลังน้อยนะครับ ก็จะแตกต่างกว่าจิตของมนุษย์ เพราะฉะนั้นการควบคุมของสัตว์เนี่ยควบคุมอารมณ์ต่างๆเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันนะครับ ส่วนจิต ใน ลำดับต่อไปนะครับก็ เป็นเรื่องของจิตเป็นมหคตะนะครับหรืออาจกล่าวว่าจิตเป็นสมาธิหรือจิตอยู่ในฌานนะครับ จิตมหคตะกับจิตไม่เป็นมหคตะนี้เนี่ย อาจจะเรียกว่าจิตที่เป็นสมาธิก็ได้นะครับซึ่งจะต้อง ประกอบด้วยองค์3การเป็นสมาธินี่ก็มีองค์ประกอบ3ประการก็คือ1จิตต้องมีความบริสุทธิ์นะครับ บริสุทธิ์อย่างไรบริสุทธิ์ก็คือปราศจากอารมณ์ใดๆนะครับหรือมีอารมณ์นิวรณ์ที่เกิดขึ้นน้อยนะครับ จิตมีความตั้งมั่นนะครับจิตมีความสงบและจิตมีความว่องไวสามารถรับรู้ ใน สภาวะธรรมที่เกิดขึ้น ทางกายทางเวทนาทางจิตได้นะครับ ถ้าท่านมีองค์ประกอบ3อย่างนี้ ก็ถือว่าจิตท่านอยู่ใน ขั้นของจิตที่เป็นมหคตะคือเป็นสมาธิหรืออยู่ในขั้นของฌานนะครับ ส่วนการจะรับรู้โดยตนเองว่าเราอยู่ในสมาธิ ขั้นใดหรืออยู่ในฌานขั้นใดนั้นได้เคยอธิบายไว้ ในตอนต้นๆแล้วนะครับว่าเราจะรับรู้ได้ชัดเจนแต่ในสภาวะของในระดับฌานที่ 1-4 เท่านั้นนะครับ เพราะสังเกตได้จากลักษณะที่ปรากฏทางกายตั้งแต่ ฌานที่5ขึ้นไปจนถึงขั้นอริยะนั้นเป็นการยากที่จะรับรู้ได้ด้วยตนเองนะครับ ส่วนจิตไม่เป็นมหคตะนะครับ ก็คือจิตที่ไม่ได้อยู่ในอารมณ์ของฌานหรือจิตที่ไม่ได้มีอารมณ์ของสมาธิอยู่นะครับ ข้อนี้เนี่ยสังเกตได้ไม่ยากนะครับ เป็นสภาวะของจิตของบุคคลทั่วไปที่ไม่ได้ฝึกจิตนะครับ ถ้าท่านใดขาดสมาธิในชีวิตประจำวันเนี่ยจะส่งผลให้การรับรู้ในการทำงานของอายตนะทั้ง5เนี่ยลดลง มองสิ่งใด ก็อาจจะมองผ่านแล้วก็อาจจะ จดจำไม่ได้ถ้าสติท่านไม่มีกำลังท่านจะ ลืมง่ายนะครับท่านจะ ขาดความสังเกตขาดความละเอียดนะครับ ฟังสิ่งใดก็ ฟังไม่รู้เรื่องนะครับหรือฟังแล้วก็จับคำพูดได้ไม่ชัดเจนหรือฟังแล้วก็ลืมนะครับ เราจะทำงานสิ่งใดที่มีความละเอียดซับซ้อนเนี่ยก็จะไม่ได้นะครับ หรือในทางตรงกันข้ามคือมีความสนใจพร้อมๆกันของอายตนะ หลายอย่างในเวลาเดียวกันนะครับที่บางคนเรียกว่าเป็นสมาธิสั้นนะครับคือสนใจ แล้วก็ เปลี่ยนความสนใจไปตลอดเวลานะครับเมื่อมีสิ่งใดมากระทบอายตนะจิตก็จะเปลี่ยนไปในเรื่องนั้นนะครับจะไม่หยุดที่สิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับ การสังเกตอารมณ์ของจิตนะครับตอนนี้อธิบายมา10อย่างแล้วที่นี้ผมอาจจะไม่ได้อธิบาย ในศัพท์ของบาลีนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นการฝึกจิตในขั้นของการฝึกกรรมฐานซึ่งเป็นการฝึกปฏิบัติที่เคยกล่าวมาหลายครั้งแล้วนะครับ ท่านที่อยากรู้ว่าในรายละเอียดของสิ่งนี้เป็นอย่างไรเนี่ยก็สามารถที่จะไป ค้นคว้าได้นะครับแต่ ตามคำแนะนำที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกมาคือว่าเราอย่าไปท่อง นะครับในบาลีแล้วสุดท้ายเราก็จะหลงตรงนั้นนะครับ เราจะพยายามที่จะ ทำตามที่บันทึกไว้นะครับเราควรปฏิบัติไปก่อนนะครับเมื่อเกิดสิ่งใด เกิดอาการใดของจิตขึ้นมาซึ่งในบาลีจะเขียนไว้ค่อนข้างละเอียดนะครับเราก็ค่อย นำสิ่งนั้นเข้าไปตรวจทานหรือไปเช็คดูอีกทีว่าอ๋ออาการที่ผ่านมาแล้วที่เราผ่านมาแล้ว ตรงนี้เขาเรียกว่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะครับซึ่งสิ่งนี้น่าจะทำให้ท่านก้าวหน้าในการปฏิบัติได้เร็วกว่านะครับ การที่เราจะรู้ได้ว่าขณะนั้นจิตเป็นมหคตะนะครับหรืออยู่ในฌานเนี่ยหรือไม่เป็นมหคตะคือไม่อยู่ในอารมณ์ฌานใดฌานหนึ่งนั้นนะ ท่านที่ฝึกจิตนะครับจนมีระดับฌานที่สูงเนี่ยท่านจะสามารถสังเกตและแยกแยะได้เองนะครับ แต่ท่านที่ไม่ได้ฝึกจิตเนี่ยเมื่อเริ่มฝึกจิตก็ จะเป็นการยากนะครับหรือผู้ที่เริ่มก็เป็นการยากที่จะแยกได้นะครับ ท่านต้องอยู่ในระดับฌานท่านจะรู้ได้เองว่าจิตท่านมีความสงบนะครับ อารมณ์ฟุ้งซ่านจะน้อยลงนะครับอารมณ์หดหู่จะน้อยลงนะครับหรือราคะโทสะโมหะก็จะลดน้อยลงนะครับ อารมณ์จิตนะครับ คู่ที่6นะครับก็คือจิตเป็นสอุตตระและจิตเป็นอนุตตระนะครับ จิตเป็นสอุตตระเนี่ยที่ความหมายที่ มีการกล่าวถึงกันไว้ก็คือ เรียกว่าจิตที่มีจิตอื่นยิ่งกว่านะครับ จิตที่รู้ว่าเมื่อใดที่มีการทรงอารมณ์ของจิตเนี่ย ให้อยู่นะครับในการรู้เท่าทันตามสภาวะที่เกิดขึ้น แล้วนำมาพิจารณาใคร่ครวญหาเหตุหาผลนะครับหาทางกำจัดให้หมดสิ้นไปจนละวางในกิเลสทั้งหลายได้นั้นนะ คือจิตที่ดีกว่า ปล่อยจิตนะครับให้ปรุงแต่งไปตามสิ่งสมมุติทั้งหลายหรือปรุงแต่งจากการทำงานของผัสสะจนเกิดเป็นเวทนา แปรเปลี่ยนไปเป็นตัณหาแปรเปลี่ยนไปเป็นอุปทานตามมานะครับ แต่โดยปกติแล้วจิตต้องเป็นจิตที่หลุดพ้นโดยสิ้นเชิงแล้วเท่านั้นนะครับ จึงจะไม่มีจิตอื่น ที่ดียิ่งกว่านะครับ ส่วนผู้ที่ปฏิบัติธรรมที่ยัง ไม่หมดกิเลสสิ้นเชิงนั้นจะดูได้จากการสังเกตนะครับขณะที่จิตไม่มีกิเลสมารบกวนซึ่งในขณะนั้นจิตจะมีความสงบมีความสุขกว่าปกติ จิตจะบริสุทธิ์โดยไม่มีอารมณ์จิตใดมารบกวน ซึ่งสภาวะธรรมนี้เนี่ย จะทรงเวลาอยู่ได้สั้นหรืออยู่ได้ยาวนั้นเนี่ยจะขึ้นกับระดับฌานของแต่ละคนนะครับ ขึ้นอยู่กับกำลังสติ ของแต่ละคนถ้าท่านมีสติที่เข้มแข็งท่านก็จะสามารถทรงอารมณ์ ฌานได้นานนะครับ นักปฏิบัติธรรมทั้งหลายเนี่ยเมื่อท่านฝึกฝนตนเองจนจิตตนเอง เข้าสู่ระดับฌานแล้วนะครับ เมื่อระดับฌานของท่านเลื่อนสูงขึ้นทีละขั้นเนี่ยท่านจะรับรู้ได้เองถึงสภาวะของจิตที่ดีกว่าเดิมนะครับไปตามลำดับนะครับท่านจะรับรู้ว่าเมื่อฌานท่านสูงขึ้นเนี่ย สภาวะฌานอันใหม่ที่ท่านได้รับนั้นเนี่ยจะดีกว่าสภาวะเดิมนะครับก็คือมีความสงบมากขึ้น มีความอิ่มเอมมากขึ้นนะครับ ท่านรู้จักละวางมากขึ้นท่านรู้จักปล่อยวางมากขึ้นนะครับ สิ่งนี้ก็เรียกว่าจิตที่มีจิตอื่นดียิ่งกว่าหรือจิตที่เป็นสุตละนั่นเองนะครับ อารมณ์ราคะโทสะโมหะลดลงตามลำดับเป็นสภาวะของจิตที่มีจิตอื่นยิ่งกว่าไปตามลำดับของฌานที่สูงขึ้น จนไปถึงจุดสุดท้ายคือตัดกิเลสทั้งหมดละการหลงในอุปทานขันธ์5ได้นะครับ และอาสวะกิเลสทั้งหลายได้นะครับตัดอนุสัยกิเลสทั้งหลายหมดนะครับท่านก็ก้าวสู่ความเป็นอรหันต์ ส่วนจิตในลำดับ ที่12นะครับ จิตที่เป็นอนุตตระเป็นจิตที่ตรงข้ามกับจิตที่เป็นสอุตตระนะครับ ก็เป็นสภาวะจิตที่เป็นกุศลใน ปกตินะครับเป็นจิตที่บริสุทธิ์ จากการให้ทานหรือรักษาศีล จะมีความสุขความสงบอยู่ในระดับหนึ่งเท่านั้นนะครับ ท่านจะมีความสุขมีความพอใจ แค่นี้นะครับโดยไม่รู้ว่ามีความสุข ที่ดีกว่านะครับมีความสุขอื่นที่ดีกว่า มีจิตอื่นที่ดีกว่านะครับมีจิตอื่นที่ยิ่งกว่า สามารถเกิดขึ้นได้กับตัวท่านได้นะครับ จากการฝึกสมาธินะครับ ถ้าท่านไม่ฝึกสมาธิท่านก็คิดว่า ความสุขที่ได้จากการทำทานมีศีลนั้นเป็นความสุขที่แท้จริงแล้วนะครับ ถ้าท่านมาฝึกสมาธิท่านจะรู้ว่ามีสิ่งที่ดีกว่านั้น นะครับ การฝึกสมาธิแล้วนำหลักธรรมไปสอนจิตตนเองนะครับ จึงถือว่าเป็น จิตที่มีจิตอื่นยิ่งกว่าโดยสมบูรณ์นะครับ จิตคู่ที่7นะครับก็คือจิตมั่นคงนะครับหรือจิตตั้งมั่น และจิตไม่มั่นคงหรือจิตไม่ตั้งมั่นนะครับ ความหมายตรงนี้คืออะไรความหมายก็คือว่าการมั่นคงแน่วแน่ในการต่อสู้กับกิเลสทั้งหลายนะครับ จิตมั่นคงหรือไม่มั่นคงในการทำความเพียรนะครับ จิตมีความอดทนในการรบกวน ของกิเลสทั้งหลายจิตไม่มีความหวั่นไหวเมื่อได้ เจอกับกิเลสทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นราคะโทสะโมหะก็ตามเมื่อได้มากระทบกับจิตของท่านแล้วท่านก็มีความหนักแน่นนะครับ มีความมั่นคงไม่เกิดอาการหวั่นไหวใดๆนะครับทั้งนี้เนี่ยเกิดจากจิตที่ถูกฝึกมาอย่างดีแล้วนะครับจนรู้เท่าทันว่าเมื่อมีสิ่งใดที่มากระทบผัสสะนะครับเกิดผัสสะใดขึ้นมาแล้วก็รู้ทันและพิจารณาสิ่งนั้นไม่ปรุงแต่งเพิ่มนะครับเพื่อระงับไม่ให้เกิดเป็นเวทนา และบังคับหรือหากเกิดเป็นเวทนาแล้วก็บังคับไม่ให้แปรเปลี่ยนไปนะครับให้เกิดเป็นตัณหา จนเกิดเป็นอุปทานตามมาครับ ซึ่งแตกต่างจากจิตของคนทั่วไปที่จะอ่อนไหวนะครับคล้อยตามไปตามผัสสะที่มากระทบ ไหวเร็วบ้างไหวช้าบ้างนะครับ ไหวมากบ้างไหวน้อยบ้างตามกำลังของสติที่แต่ละคนมีนะครับ การพิจารณาดูว่าจิตของเรามีความมั่นคงหนักแน่นพอหรือยัง เมื่อมีผัสสะมากระทบนั้นเนี่ย จึงเป็นสิ่งสำคัญนะครับ จิตคู่สุดท้ายนะครับคือจิตวิมุตติแล้วก็จิตยังไม่มีวิมุตตินะครับ จิตวิมุตติในความหมายนี้ อาจจะ ไม่ได้หมายถึงหลุดพ้นจนเป็นอรหันต์นะครับแต่เป็นจิตที่ มี การปลดเปลื้องจากกิเลสทั้งหลายนะครับ ส่วนจิตไม่วิมุตตินั้นเนี่ย ก็คือจิตที่ยังไม่หลุดพ้นจากสิ่งที่มีกิเลสมาเกาะกลุ่มอยู่นะครับ การพิจารณาจิตทั้งสองอย่างนี้ก็ให้ดูว่าจิตของตนเองนั้นเนี่ยยังมีสิ่งใด ที่เกาะอยู่นะครับยังมีสิ่งใดที่จิตยังหลงยังยึดอยู่นะครับ ยังมีสิ่งใดที่จิตยังละไม่ได้นะครับเช่นยังมีราคะอยู่หรือไม่ ราคะที่มีอยู่ได้ลดน้อยลงไปจนเป็นกามฉันทะหรือไม่ยังมีโทสะอยู่ไหมยังมีโมหะอยู่ไหมนะครับ ยังมีมานะติดอยู่ในจิตหรือไม่นะครับ หรือมีแต่ละอย่างนั้นยังมีอยู่มากน้อยแค่ไหนนะครับก็ให้ ใช้สติพิจารณาในสิ่งนี้นะครับ ถ้าหากเราพิจารณาทบทวนไปนะครับ ตั้งแต่คู่ที่1มานะครับจากราคะจิตมีราคะก็รู้จิตไม่มีราคะก็รู้ไปจนถึง จิตเป็นอนุต จิตเป็นสอุตตระจิตเป็นอนุตตระนะครับหรือจิตตั้งมั่นจิตไม่ตั้งมั่นนะครับ มาจนถึง ตรงนี้เราก็จะรู้ว่า จิตเราเนี่ยสามารถปลดเปลื้องกิเลสได้หรือไม่ก็คือจิตวิมุตติแล้วหรือยังนะครับหรือจิตเรายังมีสิ่งใดติดค้างจิต เรายังไม่สู่วิมุตตินะครับ เพราะฉะนั้นวิมุตติในความหมายตรงนี้ไม่ได้หมายความว่าหลุดพ้นไปสู่นิพพานแต่หมายถึงจิตเรายังมีสิ่งใดติดข้องอยู่ ที่กล่าวมาทั้งหมด หลายท่านอาจจะสงสัยว่าการดูจิตต้องดูอย่างไรนะครับ การดูจิตเนี่ย ดูโดยการใช้สตินะครับไปรับรู้อารมณ์ไปรับรู้ความคิดไปรับรู้การปรุงแต่งของจิต เปรียบเสมือนท่านนั่งดูทีวีนะครับ ตัวท่านเนี่ยเปรียบเหมือนตัวสติหรือตัวผู้ดูนะครับ นี่ที่ผมกล่าวมาตลอดว่าสติเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับถ้าท่านมีสติที่เข้มแข็งท่านก็จะเห็นอารมณ์ของจิตได้นะครับท่านจะรับรู้ความคิดได้นะครับท่านจะเห็นสภาวะการปรุงแต่งของจิตได้นะครับ ตัวท่านเปรียบเหมือนตัว สตินะครับหรือตัวผู้ดู ส่วนทีวีที่ท่านนั่งดูนั้นเปรียบเสมือนตัวจิตนะครับ เพราะฉะนั้นตัวจิตก็จะมีการเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาถ้าท่านฝึกสติจนเข้มแข็งท่านจะเห็นการทำงานของจิตได้โดยละเอียดชัดเจน และสามารถใช้สติไปกำกับแก้ไขสอนจิตในสิ่งที่ไม่ควรทำชี้แนะจิตให้เข้าใจจนละวางจากกิเลสได้นะครับ การพิจารณาดูจิตในจิตทั้ง16อย่างนี้เนี่ยเป็นการใช้สติดูอารมณ์จิตของตนเองเพื่อแก้ไขและละวางให้ได้ โดยหากมีข้อใดที่ยังมีสิ่งเกาะเกี่ยวอยู่นะครับก็ให้นำหลักไตรลักษณ์มาพิจารณาสอนจิตในเรื่องนั้นๆนะครับ การดูจิตไม่ใช่ว่าดูเฉพาะในเวลาที่เรานั่งสมาธิเท่านั้น ควรใช้สติเพื่อตรวจตาและรู้เท่าทันจิตในทุกขณะจิต ตลอดทั้งวันนะครับ ทุกขณะที่ผัสสะทั้ง6ได้ทำงานนะครับ ทุกขณะที่ อายตนะทั้ง6นะครับตาหูจมูกลิ้นกาย ได้ทำงานนะครับการทำเช่นนี้โดยสม่ำเสมอจะทำให้ท่านก้าวหน้าในการปฏิบัติได้โดยเร็วขึ้นนะครับ ก้าวหน้าเร็วกว่าการที่ท่านนั่งดูจิตเฉพาะในเวลาที่ท่านนั่งสมาธิอย่างเดียวนะครับ การอธิบายเรื่องจิตในจิตนะครับตอนนี้เป็นตอนที่5แล้วนะครับเพราะฉะนั้น เนื้อหาคิดว่า คงเพียงพอที่จะนำไปใช้ในการที่จะพิจารณาดูจิตในตัวของท่านเองนะครับ ในตอนต่อไปก็จะบรรยายเรื่องของธรรมในธรรมนะครับ ก็ คิดว่าเป็นเวลาพอสมควรแล้วนะครับตอนนี้ก็ขอยุติ คำบรรยายในตอนที่25ไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับ